มาออกแล้ว ขณะนี้ มังกรแสงชัยเป็นตัวนำ อันนี้สกานบุญเป็นตัวนำคู่กับภูนเฮงเฮง มังกรโอรานเป็นตัวที่สามเกิดไกลวันที่สี่ ฮัลโหลครับเสียที่ห้า ที่โค้งไปสาม คุณเฮงเฮงเป็นตัวนำ คู่กับสะพานบุญ เกิดไกลวานเป็นตัวที่สามมังกรโอรานที่สี่ฮัลโหลครับเสียที่ห้าต่อไปเป็นมาเก้าเจริญ มังกรแสงชัยโค้งไปสองออกทางตรง นี่สะพานบุญเป็นตัวนำคุณเฮงเริ่มแรงทางนอกด้วยเป็นตัวนำแล้วนี่คุณเฮงเป็นตัวนำ นี่คุณเฮงเป็นตัวนำมังกรโอรานเริ่มแรงทางในขึ้นมาพร้อมด้วยเกิดไกลวันเริ่มแรงทางนอกมาอีกตัวหนึ่งนี่คุณเฮงเป็นตัวนำนี่คุณเฮงเป็นตัวนำเกิดไกลวันที่สองมังกรโอรานที่สาม ออกแล้ว ขณะนี้ มังกรแสงชัยเป็นตัวนำ อันนี้สกานบุญเป็นตัวนำคู่กับภูนเฮงเฮง มังกรโอรานเป็นตัวที่สามเกิดไกลวันที่สี่ ฮัลโหลครับเสียที่ห้า ที่โค้งไปสาม คุณเฮงเฮงเป็นตัวนำ คู่กับสะพานบุญ เกิดไกลวานเป็นตัวที่สามมังกรโอรานที่สี่ฮัลโหลครับเสียที่ห้าต่อไปเป็นมาเก้าเจริญ มังกรแสงชัยโค้งไปสองออกทางตรง นี่สะพานบัวเป็นตัวนำคุณเฮงเริ่มแรงทางนอกด้วยเป็นตัวนำแล้วนี่คุณเฮงเป็นตัวนำ นี่คุณเฮงเป็นตัวนำมังกรโอรานเริ่มแรงทางในขึ้นมาพร้อมด้วยเกิดไกลวันเริ่มแรงทางนอกมาอีกตัวหนึ่งนี่คุณเฮงเป็นตัวนำนี่คุณเฮงเป็นตัวนำเกิดไกลวันที่สองมังกรโอรานที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ มังกรแสงชัยเป็นตัวนำ อันนี้สกานบุญเป็นตัวนำคู่กับภูนเฮงเฮง มังกรโอรานเป็นตัวที่สามเกิดไกลวันที่สี่ ฮัลโหลครับเสียที่ห้า ที่โค้งไปสาม คุณเฮงเฮงเป็นตัวนำ คู่กับสะพานบุญ เกิดไกลวานเป็นตัวที่สามมังกรโอรานที่สี่โหลกับเสียที่ห้าต่อไปเป็นม้าเก้าเจริญ มังกรแสงชัยโค้งบ่ายสองออกทางตรง นี่สะพานบัวเป็นตัวนำคุณเฮงเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วนี่คุณเฮงเป็นตัวนำ นี่คุณเฮงเป็นตัวนำมังกรโอรานเริ่มแรงทางในขึ้นมาพร้อมด้วยเกิดไกลวันเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนี่คุณเฮงเป็นตัวนำนี่คุณเฮงเป็นตัวนำเกิดไกลวันที่สองมังกรโอรานที่สาม